สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่อายาตอลเลาะห์อาลี คาเมเนอี ผู้นำสูงสุดแห่งอิหร่าน ระบุว่าการโจมตีอิสราเอลอย่างไม่คาดคิดโดยฮามาสเมื่อปีที่แล้ว ถือเป็นก้าวที่สมเหตุสมผลและถูกกฎหมาย สู่การเอาชนะระบบไซออนิสต์ที่มุ่งร้ายและขี้ขลาด เมื่อวันศุกร์ในการเทศนาต่อสาธารณะครั้งแรกในรอบเกือบ 5 ปี คาเมเนอีปกป้องการกระทำต่ออิสราเอลโดยแกนต่อต้าน ซึ่งรวมถึงกลุ่มเฮสบอลเลาะห์ที่มีฐานอยู่ในเลบานอน และกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์วันนี้ถือเป็นวันครบรอบ1ปีนับตั้งแต่อิสราเอลเริ่มปฏิบัติการทางทหารในกาซาซึ่งเกิดขึ้นเพื่อตอบโต้การโจมตีอย่างไม่คาดคิดของกลุ่มฮามาสทางตอนใต้ของอิสราเอลซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,100 รายและมากกว่า 200 รายถูกจับเป็นตัวประกันการรณรงค์ตอบโต้ของอิสราเอลในดินแดนแห่งนี้หลังจากการปิดล้อมกาซาโดยพฤตินัยเป็นเวลาหลายปีทำให้มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตกว่า 41,000 คนตามรายงานของกระทรวงสาธารณสุขของกาซาความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและประเทศมุสลิมใกล้เคียงเพิ่มสูงขึ้นระหว่างปฏิบัติการฉนวนกาซาโดยทั้งอิหร่านและเฮสบอลเลาะห์สนับสนุนกลุ่มฮามาสและปาเลสไตน์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาความขัดแย้งได้เข้าสู่ระยะใหม่เมื่ออิสราเอลเปิดปฏิบัติการภาคพื้นดินในเลบานอนเพื่อเป็นการตอบโต้อิหร่านที่ได้เปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่ใส่อิสราเอลในสัปดาห์นี้ค่ะ ต่อกันที่สื่อจากตุรกีค่ะที่นำเสนออินโฟกราฟิกระบุถึง1ปีหลังความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ในกาซาทวีความรุนแรงพบว่าชาติตะวันตกยังคงให้การสนับสนุนอิสราเอลอย่างเต็มที่แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงวิกฤตมนุษยธรรมที่เกิดขึ้นสหรัฐและหลายประเทศในยุโรปยังคงมองการกระทำของอิสราเอลในกาซาว่าเป็นส่วนหนึ่งของสิทธิในการป้องกันตนเองโดยมักลดทอนความรุนแรงของวิกฤตมนุษยธรรมที่เกิดขึ้น แม้ว่าการโจมตีอิสราเอลจะส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์นับหมื่นรายแต่หลายประเทศตะวันตกก็ยังละเว้นจากการประณามอิสราเอลอย่างเปิดเผยสหรัฐให้การสนับสนุนอิสราเอลด้วยเงินช่วยเหลือและการสนับสนุนทางทหารมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐรวมถึงใช้สิทธิวีโต้ในมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหลายครั้งที่เรียกร้องให้มีการหยุดยิงในทันที นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้รับเสียงปรบมือยืนยาวระหว่างกล่าวสุนทรพจน์ต่อรัฐสภาสหรัฐ ขณะที่สหภาพยุโรปหลีกเลี่ยงการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวเพื่อยับยั้งการกระทำของอิสราเอล โดยประธานคณะกรรมาธิการยุโรปเออร์ซูลา ฟอนเดอร์เลเยนยังคงยืนยันสนับสนุนอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลเยอรมนีให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนอิสราเอลอย่างไม่มีเงื่อนไข โดยอ้างถึงความรับผิดชอบทางประวัติศาสตร์ พร้อมจัดหาอุปกรณ์ทางทหารตามที่ร้องขอ และหลีกเลี่ยงการประณามการกระทำของอิสราเอล ขณะที่สหราชอาณาจักรร่วมกับสหรัฐสนับสนุนอย่างมีนัยสำคัญแก่อิสราเอล โดยยังคงส่งออกอาวุธและให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ก็ยังมีการเสนอการสนับสนุนด้านการขนส่งและข่าวกรองจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกด้วยค่ะ ไปที่ฝากฝั่งรัสเซียกันบ้างค่ะกับดมิทรี เมดเวเดฟซึ่งเป็นรองหัวหน้าคณะมนตรีความมั่นคงของรัสเซียและเป็นอดีตผู้นำรัสเซียด้วยเสนอแนะว่าการจมสหราชอาณาจักรจะเป็นวิธีแก้ปัญหาของประเทศกับลอนดอนค่ะอดีตผู้นำรัสเซียตอบสนองต่อถ้อยคำของแชมป์สกีชื่อดังของรัสเซียเมื่อปลายเดือนที่แล้วในการให้สัมภาษณ์กับ news.ru แชมป์โอลิมปิก 3 สมัยและหัวหน้าสหพันธ์สกีข้ามประเทศของรัสเซียตำหนิตะวันตกที่สั่งห้ามนักกีฬาของรัสเซียจากการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติส่วนใหญ่เพื่อตอบโต้ความขัดแย้งในยูเครนโดยระบุว่าหากเราทิ้งระเบิดที่ร้ายแรงใจกลางลอนดอนทุกอย่างคงจะจบลงและเราคงจะได้รับอนุญาตให้แข่งกีฬาในทุกที่ เมดเวเดฟซึ่งเป็นที่รู้จักจากการใช้ภาษาที่เฉียบคมบนโพสต์ในโซเชียลมีเดียแย้งว่ามีวิธีจัดการกับปัญหานี้ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าการทิ้งระเบิดใส่ลอนดอน นักสกีชื่อดังของเราเอเลนาไวลเบ้แนะนำให้ทิ้งระเบิดที่ลอนดอนเธอพูดถูกอย่างแน่นอนแต่เราจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาอย่างรุนแรงโดยถล่มเกาะของแองโกลแซกซอนให้จมไปเลยเป็นคำกล่าวของเมดเวเดฟค่ะ สหรัฐและเนโตเข้าข้างยูเครนในความขัดแย้งกับรัสเซียโดยให้ความช่วยเหลือทางการเงินและการทหารแก่เคียฟและคว่ำบาตรมอสโกลอนดอนเป็นหนึ่งใน 30 ประเทศที่เรียกร้องให้คณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือว่า IOC ปฏิบัติตามคำสั่งห้ามนักกีฬาชาวรัสเซียและเบลารุสเมื่อมีการเสนอให้อนุญาตให้พวกเขาแข่งขันในโอลิมปิกฤดูร้อนนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ไต้หวันค่ะกับประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อที่ระบุว่าเป็นไปไม่ได้ที่จีนจะเป็นมาตุภูมิของไต้หวันเนื่องจากไต้หวันมีรากฐานทางการเมืองที่เก่าแก่กว่า ไล่ชิงเต๋อซึ่งเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวันเมื่อเดือนพฤษภาคม ถูกจีนระบุว่าเป็นพวกแบ่งแยกดินแดน โดยเขาปฏิเสธคำกล่าวอ้างเรื่องอธิปไตยของจีน และระบุว่าเกาะแห่งนี้เป็นประเทศที่เรียกว่าสาธารณรัฐจีน ซึ่งมีต้นกำเนิดย้อนไปถึงการปฏิวัติในปี 1911 ที่ล้มล้างราชวงศ์จักรพรรดิองค์สุดท้ายฝ่ายรัฐบาลสาธารณรัฐได้อพยพไปยังไต้หวันในปี 1949 หลังจากแพ้สงครามกลางเมืองให้กับพรรคคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตง ซึ่งก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้น และยังคงอ้างสิทธิ์ว่าเกาะแห่งนี้เป็นดินแดนของจีน ไล่กล่าวว่าจีนได้เฉลิมฉลองครบรอบ 75 ปีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม แต่อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันชาติไต้หวันที่ครบรอบ 113 ปี ดังนั้นในแง่ของอายุแล้ว เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จีนจะกลายเป็นมาตุภูมิของไต้หวัน ในทางตรงกันข้าม ไต้หวันอาจเป็นมาตุภูมิของจีนด้วยซ้ำ ไต้หวันต้องจำไว้ว่า ไต้หวันเป็นประเทศที่มีอำนาจอธิปไตยและเป็นอิสระ ในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน กล่าวในสุนทรพจน์ก่อนวันชาติไต้หวัน ระบุว่ารัฐบาลไต้หวันเป็นดินแดนของจีนค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ JP Morgan ค่ะ ที่ระบุถึงการขึ้นราคาของทองคำและบิตคอยน์เป็นผลมาจากความร้อนแรงของ debasement trade ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความวิตกมากขึ้น ในประเด็นความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจ และการเสื่อมมูลค่าของสกุลเงิน นักวิเคราะห์ของ JP Morgan อธิบายคำว่า debasement trade หมายถึงการนำเอาปัจจัยความต้องการทองคำเข้ามาพิจารณา รวมกับหลากหลายหัวข้อสนทนาที่ลูกค้าขององค์กรกำลังวิตก ตั้งแต่ความไม่แน่นอนทางโครงสร้างภูมิรัฐศาสตร์ที่สูงขึ้นนับตั้งแต่ปี 2022 ไปจนถึงประเด็นความไม่แน่นอนในปัญหาเงินเฟ้อที่ยาวนานขึ้นลามต่อไปยังความวิตกเรื่องการทำให้มูลค่าหนี้เสื่อมลงโดยวิธีพิมพ์ธนบัตรและทำให้เกิดเงินเฟ้อรวมถึงประเด็นการขาดดุลของภาครัฐในระดับสูงที่เกิดกับกลุ่มประเทศเศรษฐกิจรายใหญ่ของโลกบวกกับความเชื่อมั่นในเงินกระดาษที่ลดน้อยลงในกลุ่มประเทศเศรษฐกิจใหม่และกระแสถอยห่างจากดอลลาร์หรือว่า de-dollarization ค่ะ มีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ debasement trade ยังคงเข้มข้นต่อเนื่องก็คือ 1. ดอลลาร์สหรัฐครองสัดส่วนในทุนสำรองระหว่างประเทศทั่วโลกลดลงตอนนี้อยู่ที่58%ค่ะ 2. คือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์และการเพิ่มนโยบายการคลัง 3 คือนักลงทุนเลิกสนใจเรื่องเศรษฐกิจถดถอยแต่หันไปกลัวประเด็นการเสื่อมมูลค่าของเงินแทนทำให้นักวิเคราะห์จาก JP Morgan ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะนักลงทุนถกกันมากพอแล้วในประเด็นเศรษฐกิจถดถอยในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งยิ่ง debasement trade มีความร้อนแรงมากขึ้นเท่าไหร่ นักลงทุนก็จะมองว่าทองคำและบิตคอยน์คือหลักประกันในความเสี่ยงในความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจมากขึ้นเท่านั้นค่ะ JP Morgan รายงานว่า ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวไปไกลกว่าการเคลื่อนไหวของดอลลาร์และการเปลี่ยนแปลงของผลตอบแทนพันธบัตรเสียอีกค่ะ ทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัย รายงานค่ะ